ถ้าไพ่ออกมาความรักเด่นหมอก็จะพูดความรักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเด่น ก็จะพูดเรื่องการเงินแล้วกัน Nine of Cups ขึ้นมาเลย นะคะ ความรัก ความรักหรือเปล่า ห้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะเพิ่งสูญเสียหรือเพิ่งจบความสัมพันธ์จะจบหรือเปล่าไม่รู้นะไพ่ไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่ห้าถ้วยเหมือนมีความผิดหวังเสียใจ กับผู้ชายธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ก็ได้นะเป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำนี่เขาจะเจ้าชู้เงียบนะ แต่บางคนก็ไม่เจ้าชู้นะ แต่ลักษณะเขาจะเป็นคน friendly คุณดูภายนอกเนี่ย The Death ความสัมพันธ์โอเค ในอนาคตคุณจะจบกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คุณจะสูญเสียเขาไป แต่ว่าเอา มันเป็นการ transform ก็ได้นะคะ จบอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณจบแล้วณปัจจุบันก็ได้แล้วมาดูไพ่นะแต่อีก 4 เดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรกับคนใหม่เรามาดูกันว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า แปดไม้ มีชาวราศีพิจิกเนี่ย หรือชาวธาตุน้ำเนี่ยเขาอยากเข้าหาคุณและอยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์ว่าจะเอายังไง ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะ อีก 4 เดือนเนี่ยเขาก็อยากจะพูดอยากจะคุยหรืออาจจะส่ง message หรือว่าโทรมาหาคุณติดต่อ คุยกันให้เนี่ยเขาต้องการความชัดเจนและความยุติธรรม justice ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้เรื่องราวสลับกัน เขาอาจจะมาถามคุณตรงๆเลยว่า จะเอาจะได้จะเอายังไงกันแน่ ในความสัมพันธ์นี้จะอยู่ในสถานะstatus อะไร ประมาณนี้ก็ได้นะคะเนี่ยไพ่ justice คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลราศีธาตุน้ำ ราศีพิจิก มีนกรกฎพิจิกนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โฟกัสที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางรวมแหละ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานใน สถานที่ราชการทหารตำรวจได้นะ คุณรู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกผิดหวังกับการกระทำของเขานะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ vice versa ถ้าคุณเป็นชาวธาตุน้ำแล้วคุณบอกว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้พอดีเขาคนนั้นนะเป็นแบบนี้แหละ เป็นคนแบบนี้แหละ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยหายไป คุยวันนี้หายไป2 วันนะคะ แล้วแม่งก็มาคุยอีกทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่มีความมั่นคงแล้วคุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายแล้วอยากจะจบแล้วนะเพราะเขาไม่ทำอะไรนี่ไง อาจจะมีการทะเลาะกันด้วยนะมีคนนึงทำอะไรลับหลังอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณเจ็ดดาบขึ้นมานะมีหนึ่งคนมีความลับแหละ คุณไปสลับกันเอาเองว่าใครมีความลับกับใคร ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเปิดเผย ตรงไปตรงมา ขออภัยนะคะคือ ชุมชนอะนะคุณเข้าใจคำว่าวิถีชุมชนไหมเสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงเด็กเสียงอะไร มากมาย คือจริงๆก็ไม่คือก็เป็นคนที่ชอบเด็กนะแต่ถ้าเด็กที่แบบว่าโวกวากโวกวากอะไรเงี้ยโค้ชก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่บางทีมันก็แบบ มันไม่แบบเอะอะโวย คือไม่ใช่แบบร้องเพื่อ ร้องตลอดเวลานี่ก็ไม่ไหวนะคะแสบแก้วหู เนี่ย อนาคต4 เดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่านะสำหรับคนฟังแล้วจะขัดหูนิดนึงอาจเป็นไปได้ว่าคนเก่าของคุณหรือของเขาเนี่ยจะ return กลับมานะ ติดต่อพูดคุยกับคุณแต่ให้ระวังให้ดีว่ากลับมาแล้วก็มาทำสร้างปัญหาให้คุณ กลับมาแล้วก็ยังจะเป็นเจ็ดดาบเหมือนเดิมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณไปแล้วแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคในความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วอยู่ๆก็ทักติดต่อกลับมาคือเหมือนแบบว่าตายไปละเหมือนไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะคุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะตายไปแล้วจากชีวิตคุณเนี่ยแต่อยู่ๆก็กลับมานะกลับมาติดต่อสื่อสารคุณ มาพูดนู่นนั่นนี่นะ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะมาแล้วก็ยังมาหมกเม็ดเหมือนเดิมนะคะมาแล้วก็ยังมาแบบแอบแอบซ่อนๆเหมือนกับว่า ไม่ได้มาแบบ โปร่งใสสักเท่าไหร่อ่ะ นะคุณพิจารณาดูแล้วกันอันนี้ตามหน้าไพ่นะหมออ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่ได้อินฝ่ายใด เลยนะเนี่ย มันมาก็เนี่ย คุณก็ยังเจ็บเป็นก้าวดาบเหมือนเดิมนะแทงข้างหลังคิดมากเครียด แล้วก็เนี่ยหกถ้วยอ่ะมันยืนยันเลยว่ามันเป็น คนรักเก่านะหกถ้วยมันเป็นพลังงานของอะไรเก่าๆมีความแตกต่างกัน คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุก็ได้ หรือความคิดทัศนคติวัยก็ได้แล้วเชื้อชาติก็ได้นะแต่ไม่อยากจะเน้นว่าเป็นคนต่างชาติหรอกมันน่าจะเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละนะคะ แต่นึกแบบอาจจะกลับเข้ามาเพราะว่าแบบ มารั้งคุณไว้แทงกั๊กนะแต่ก็ไม่ให้ความสัมพันธ์อะไรที่มันชัดเจนตอนนี้ มารั้งไว้เฉยๆมาง้อเห็นไหมไพ่ใต้สำรับชัดเจนนะ อีก4 เดือนเนี่ยให้คุณระวังให้ดีกองที่1อาจจะมีคนรักเก่าหรือพลังงานเก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาหาคุณเนี่ยมาขอโอกาสมาขอเริ่มต้นใหม่นะ Eight of Wands ไม่ไพ่ ไม่ใช่ไพ่หรอกกล้องหมอนี่แหละ นะ Eight of Wands นะคะหนึ่งไม้คือการขอเริ่มต้นใหม่ขอคืนดีอะไรพวกนี้ ก็ลองดูนะ ถ้าปวดหัวมากเลยนะอ่ะคราวนี้มาดูว่ากลับมาแล้วจะดีไหมเนาะให้อันนี้ดีกว่าไพ่ Love Oracle มาดูให้คุณว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะกลับมาแล้วมันจะโบ๊ะบะอะไรกันอีกหรือเปล่า นะ ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอ <laughs> ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้นหรือเปล่าหรือว่ามันมอดไปแล้วจ้ะ มีความรู้สึกคุณเบื่อจังเลยคุณไม่อยากให้เขากลับมาด้วยนะดูตามหน้าไพ่และอาการคุณแบบว่าเบื่อมากทำไมไม่มีคนใหม่ๆเข้ามา เนี่ย คุณอาจจะเบรกหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างหายกันไปนานแล้วค่ะ break up separation กันไปนานแล้วอะนะหยุดนะคะหยุดพูดหยุดคุยกันนานแล้วด้วย นะ break up separation stop the pattern เนี่ยมีหนึ่งคนในที่นี้อ่ะ คือ ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ เนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ชอบ control นะ ถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยคุณจะต้องเชื่อเขาคุณจะต้องแบบเขาสั่งให้คุณ ยังไงก็ต้องแบบนั้นแล้วคุณก็รู้สึกแย่คุณก็เลยมาดู pick a card เนี่ย hand the card ก็เป็นไปได้และอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เนี่ย not showing hand take a chance มันมีความเสี่ยงในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะถ้าคุณจะไปต่อหรือกลับไปพูดคุยกับคนคนนี้แล้วก็สานสัมพันธ์กันเนี่ยรับรองชีวิตคุณจะถูกควบคุม control ตลอดชีวิตเลยแล้วก็ไม่มีความสุขเลยเหมือนคนคนนี้ มีตัวจริงหรือมีอะไรบางอย่าง หรือเป็นนิสัยด้านไม่ดีของเขาอะไรบางอย่าง เป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนมีอีโก้เป็นคนรักอิสระแต่ว่าก็ต้องการพูดคุยกับคุณด้วยพร้อมกับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะเพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา คือ คบไปเรื่อยอ่ะคุยไปเรื่อยหวานเสน่ห์ไปเรื่อย ไม่มีความจริงใจเลยอะไม่เปิดเผยไม่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ค่อยเนี่ยเห็นไหม คุณจะได้รับ เรื่องราวหรือเหตุการณ์อีก4 เดือนนี้แบบช็อกคุณแหละ คุณจะได้รับข่าว shocking news เห็นไหมแบบ เข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วคุณจะรู้เองเลยว่า คุณควรจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ โอเคนะกองที่1รู้ดุเดือดนะ